สวัสดีค่ะ พบกับปุ๋ยและ Enhance Estate ค่ะสำหรับวันนี้เราอยู่กันที่ใจกลางลากูน่าเป็นอาณาจักร mixed use ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดภูเก็ตค่ะ สำหรับซีรีส์ episode ที่เป็นลากูน่าอาจจะต้องติดตามกันยาวๆหน่อยนะคะ เพราะว่าในตัวลากูน่านี้เขามีหลาย ๆ โครงการที่เขาพัฒนาขึ้นมาใหม่เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการที่อยู่ติดทะเล หรือโครงการที่อยู่ในแหล่ง shopping mall หรือว่าจะเป็นโครงการที่อยู่ในโซน private zone นะคะ ที่ออกจากใจกลางเมืองออกไปนิดนึงทางลากูน่าก็มีค่ะโครงการแรกที่ปุ๋ยจะพาไปชมนะคะ เริ่มต้นกันด้วยโครงการติดทะเลคอนโดมิเนียมเพื่อการลงทุนเดอะ GARRYA Phuket ตามปุ๋ยไปดูกันดีกว่าค่ะ ก่อนจะไปรับชมห้องตัวอย่างของโครงการปุ๋ยขอพาทุกท่านมารับฟังข้อมูลโครงการเบื้องต้นก่อนนะคะ โครงการ GARRYA Residence มีพื้นที่ดินทั้งหมด สิบ ไร่ค่ะ และ สิบ ไร่นี้ตั้งอยู่บนใจกลางหาดบางเทาเลยนะคะ ซึ่งตัวโครงการนี้จะเป็นโครงการ beachfront ค่ะ สามารถเดินลงทะเลได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องผ่านสิ่งกีดขวางใดๆ ไม่ต้องผ่านถนนนะคะสำหรับตัวพื้นที่ดิน สิบ ไร่จะแบ่งออกเป็น สอง เฟสค่ะ จะมีในส่วนของเฟสแรกที่เป็นในส่วนของโรงแรม ในส่วนของเฟสที่ สอง เป็นในโซนของ Resident ค่ะสำหรับในส่วนของเฟสแรกนะคะ ที่เป็นในส่วนของ Resident จะมีทั้งหมด สี่ อาคาร มียูนิตทั้งหมด สามสิบแปด ยูนิต และในแต่ละชั้นจะมีเพียง สาม ยูนิตต่อชั้นเท่านั้นค่ะ ในส่วนของโรงแรมทางบันยันกรุ๊ปเขาตั้งใจทำเพื่อตอบโจทย์ กลุ่มลูกค้าที่กำลังมองหาคอนโดเพื่อการลงทุน พอเมื่อโครงการสร้างเสร็จแล้วโปรเจกต์นี้จะกลายเป็นอีกหนึ่งโรงแรมในเครือของบันยันกรุ๊ปค่ะ และในส่วนเฟสสองของโครงการนี้ค่ะ ซึ่งเป็นในส่วนของ Resident คือทางบันยันกรุ๊ปก็ทำขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาคอนโดมิเนียมติดทะเล เรียกได้ว่าสำหรับใครที่กำลังมองหาคอนโดเพื่อการลงทุน หรือจะเป็นคอนโดเพื่ออยู่อาศัยใน location ที่อยู่ใจกลางภูเก็ต เป็น location beachfront ติดทะเล เรียกได้ว่าโครงการนี้ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการหมดเลยค่ะ ในส่วนของราคาขายในโซนโรงแรมราคาจะเริ่มต้นที่ สามสิบสาม ล้านนะคะสำหรับขนาดห้องจะมีตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบสาม ตารางเมตร ไปจนถึง สองร้อย กว่าตารางเมตรเลยค่ะ และในส่วนของโซน Residential ค่ะ จะมีขนาดห้องตั้งแต่ หนึ่ง ห้องนอนขนาด ห้าสิบเจ็ด ตารางเมตร ไปจนถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ตารางเมตร ที่เป็นแบบ สอง ห้องนอน ซึ่งราคาขายดีมากๆเลยนะคะ ราคาขายสำหรับ หนึ่ง ห้องนอนเริ่มต้นที่ สิบสาม ล้านเท่านั้นค่ะ ส่วนตัว location โครงการจะอยู่ใจกลางหาดบางเทาเลยค่ะ ซึ่งหน้าโครงการจะอยู่บนถนนเชิงทะเล สิบสี่ ค่ะ แทบจะเป็นที่ดินติดทะเลผืนสุดท้ายแล้วค่ะ ที่อยู่ใจกลางหาดบางเทา วันนี้เรามีข่าวดีมาบอกสำหรับใครที่กำลังสนใจการลงทุนอสังหาริมทรัพย์โดยเฉพาะในจังหวัดภูเก็ต เตรียมพบกับงานภูเก็ต Property Investment สองพันยี่สิบห้า โอกาสดีๆที่คุณจะได้เจอข้อมูลโปรเจกต์อสังหาคุณภาพ และผู้เชี่ยวชาญตัวจริง
มาพูดคุยทำความเข้าใจพร้อมอัปเดตโครงการใหม่ๆของบันยันกรุ๊ปเรสซิเดนต์ก่อนใคร
และพบกันนะคะในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่โรงแรมบันยันทรีกรุงเทพตั้งแต่เวลา สิบสาม นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
บอกเลยว่าถ้าใครอยากลงทุนแบบมั่นใจห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ
ตอนนี้ปุ๋ยก็ยืนอยู่ในห้องตัวอย่างของโครงการ The GARRYA ค่ะ โครงการ The GARRYA จะเป็นโครงการแรกที่ปุ๋ยพาชมห้องตัวอย่างของอาณาจักรลากูน่าค่ะ สำหรับห้องตัวอย่างของโครงการนี้นะคะ ที่มีเป็น show unit เขาจะมีขนาดที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ตารางเมตรค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย สอง ห้องนอนและก็ สอง ห้องน้ำ และโครงการนี้เขาตกแต่งห้องให้เป็นแบบ fully furnished เลยนะคะ คือทุกอย่างที่เห็นในรูปหรือในวิดีโอนี้ค่ะ จะได้ตามแบบนี้เลย เมื่อเดินเข้ามาภายในห้องนะคะ จะพบกับโถงทางเดินค่ะ แล้วก็ทางด้านขวามือของปุ๋ยทางด้านนี้นะคะ จะเป็นตู้เก็บของที่ทางโครงการเขา built-in ปิดหน้าบานไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วพื้นที่ข้างในที่เก็บของนี้ขนาดใหญ่นะคะ คือสามารถเก็บพวกไม้กอล์ฟหรือจะเป็นจักรยานที่เป็นจักรยานพับก็สามารถเก็บได้ค่ะ เข้ามาก็จะพบกับทางเข้าห้องห้องนอนเล็กและห้องนอนใหญ่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวปุ๋ยพาไปเริ่มต้นกันที่ห้องรับแขกกันก่อนดีกว่าค่ะ ไปดูรายละเอียดของห้องรับแขกและห้องครัวกันว่ามีอะไรบ้างค่ะ ส่วนของครัวทางโครงการเขาให้ชุดเครื่องใช้ไฟฟ้าของบอสนะคะ แล้วก็บน top นี้เขาก็ติดเป็น top หินให้เรียบร้อยค่ะ และชุดครัวที่เขา set up มาให้นะคะ ก็จะมีตาม standard เลยค่ะ เตาไฟฟ้า hood แล้วก็ซิงค์ล้างจานทางด้านนี้นะคะ ส่วนทางด้านนี้จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าไมโครเวฟโอเว่นแล้วก็ตู้เย็นค่ะ บริเวณครัวนะคะ ปุ๋ยมองว่าเป็นบริเวณที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าโครงการนี้ในอนาคตค่ะ เขาจะเปิดเป็นโรงแรมสำหรับผู้พักอาศัยที่เข้ามาพักโรงแรมแห่งนี้ก็จะมีครัวไปด้วย คุณอาจจะเบื่อการออกไปทานอาหารนอกบ้าน ก็สามารถทำอาหารภายในห้องนี้ได้ค่ะ เชื่อมต่อจากครัวนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นโต๊ะอาหารค่ะ ซึ่งทางโครงการเขาให้เป็นแบบโต๊ะอาหารขนาดใหญ่และสามารถนั่งได้ถึงหกที่นั่งเลยค่ะ ถัดจากครัวและโต๊ะทานอาหารนะคะ ก็จะพบกับพื้นที่ที่เป็นบริเวณ living area ค่ะ บริเวณนี้จะเป็นพื้นที่นั่งเล่นของครอบครัว ซึ่งทางโครงการเขาใส่ให้โซฟาขนาดใหญ่มาเลยนะคะ เป็นเชฟแบบตัว L จากที่ปุ๋ยมองจากสายตานี้น่าจะนั่งได้ถึง ห้า คนเลยค่ะ ใหญ่มากๆ โซฟาเป็น shape ตัว L ขนาดใหญ่เลยค่ะ แล้วก็บริเวณห้องนั่งเล่นมองออกไปนอกระเบียงและเห็นวิวของโครงการนะคะ ส่วนทางด้านนี้อันนี้แอบเซอร์ไพรส์มาก คือทางโครงการเขาใส่ให้เป็น station ที่วางทีวีที่สามารถเลื่อนได้ค่ะ ไม่ว่าผู้พักอาศัยอยู่ตรงบริเวณห้องรับแขกก็เลื่อนทีวีมา ดูตรงห้องรับแขกได้นะคะ หรือว่าถ้าทานอาหารอยู่บริเวณโต๊ะทานอาหารก็สามารถเลื่อนทีวีไป support ดูทีวีตรงนั้นได้เลยค่ะ ต่อจากห้องรับแขกนะคะ ทางโครงการเขาก็มีประตูสไลด์บานขนาดใหญ่ที่สามารถเปิดแบบ Open Space ทำให้พื้นที่ห้องนั่งเล่นและพื้นที่ระเบียงเชื่อมต่อกันได้เลยค่ะ ที่ปุ๋ยยืนอยู่พื้นที่ระเบียงของห้องนี้นะคะสำหรับพื้นที่ระเบียงก็กินพื้นที่ตั้งแต่ห้องรับแขกแล้วก็ยาวมาจนถึงห้องนอนเลยค่ะ ก็คือถ้าเกิดว่าทางผู้พักอาศัยอยู่ตรงห้องรับแขกก็เปิดประตูออกมาตรงระเบียงได้ค่ะ และถ้าหากว่าทางผู้พักอาศัยอยู่บริเวณห้องนอนก็สามารถเปิดประตูออกมาตรงระเบียงได้เหมือนกันค่ะ ที่ระเบียงที่นี่คือไม่ได้ถือว่าใหญ่มากค่ะ แต่ที่ชอบก็คือมันเป็นพื้นที่ยาวที่เป็นเหมือนตัว L เลยค่ะ ยาวจากห้องที่เป็นห้อง Master Bedroom ห้องรับแขก และยาวไปจนถึงห้องที่เป็น Second Bedroom เลยค่ะ เดี๋ยวปุ๋ยจะพาไปดูบริเวณของห้องนอนนะคะ ขอเริ่มต้นจากห้องนอนเล็กกันก่อนค่ะ คือพื้นที่ของห้องนอนเล็กนะคะ ทางด้านซ้ายมือของปุ๋ยทางโครงการเขาใส่ให้เป็นตู้ built-in ไว้สำหรับเก็บของ แล้วก็ทางด้านนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องนอนเล็กกันดีกว่าค่ะ เมื่อเข้ามาก็จะพบกับตู้ที่เป็นโซนราวแขวนผ้านะคะ แต่จริงๆเขาทำเป็นเหมือน Open Space นะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าตัวโครงการนี้ในอนาคตเขาจะเป็นแบบโรงแรมนะคะ ก็การดีไซน์การตกแต่งของเขาก็จะเป็นเหมือนกึ่งที่พักอาศัยและกึ่งโรงแรมค่ะ ภายในห้องนี้นะคะ ทางโครงการเขาให้มาเป็นเตียงขนาด Queen Size นะคะ ซึ่งก็ไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากสำหรับเตียงที่วางเป็น Queen Size ค่ะ มันทำให้พื้นที่ด้านซ้ายและด้านขวาของเตียงอะค่ะ มันมีพื้นที่เหลือเยอะ แล้วก็รู้สึกโล่งแล้วก็โปร่งสบายค่ะ ปลายเตียงทางด้านนี้ก็จะมีตัวกระจกนะคะ ซึ่งเป็นหน้าต่างตรงนี้ ถ้าหากว่าแขกที่มาพักอาศัยไม่อยากจะเปิดแอร์นะคะ ก็สามารถเปิดหน้าต่างนี้เพื่อรับลมธรรมชาติได้ค่ะ สำหรับห้องน้ำห้องเล็กปุ๋ยชอบไอเดียของการออกแบบมากเลยนะคะ คือทางด้านนี้เขาทำเป็นเหมือนโซนที่อาบน้ำของห้องนอนเล็กค่ะ แล้วก็จะมีประตูที่เป็นประตูบานสไลด์ปิดทางด้านนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเมื่อคุณปิดไปแล้วค่ะ ทางด้านหลังกำแพงนี้จะเป็นโซนที่เป็นโซน toilet ของห้องรับแขก คือใช้ร่วมกันได้ค่ะ ปุ๋ยปุ๋ยชอบการออกแบบแบบนี้นะคะ มันทำให้พื้นที่มันคุ้มค่าค่ะ ถัดมาในส่วนสุดท้ายของห้องนี้ค่ะ คือห้อง Master Bedroom ค่ะ ซึ่งเป็นห้องนอนใหญ่ที่แบบใหญ่มากๆเลยนะคะ ที่ใหญ่เพราะว่าอะไร บริเวณของโซนที่เป็นโซนห้องน้ำกับโซนที่เป็นโซนเตียงนอน เหมือนแทบแบ่งพื้นที่กันคนละครึ่งห้องเลยค่ะ ในห้องน้ำนี้นะคะ เขาก็จุมาให้เป็นอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่ทางด้านนี้นะคะ และทางฝั่งทางด้านนี้ก็จะมีเป็นอ่างล้างหน้าที่ให้ทั้งคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายเลยค่ะ เป็นสองอ่างใส่มาให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนทางด้านหลังของปุ๋ยค่ะ เป็นโซน shower ค่ะ ที่สำคัญชอบมากค่ะ นั่งได้ เหมาะสำหรับแขกผู้มาพักอาศัยที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ ก็นั่งอาบน้ำได้เลยค่ะ ส่วนทางด้านนี้จะเป็นโซน toilet ค่ะ ใครที่ดูคลิปแล้วอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันเซ็กซี่เกินไปหรือเปล่า และถ้าเกิดว่าไม่ได้มากับคุณภรรยาคุณสามีมากับเพื่อนจะทำยังไง คุณสามารถเลื่อนปิดบานตรงนี้ได้ค่ะ กั้นพื้นที่ห้องอาบน้ำกับห้องนอนได้เลยค่ะ จะไม่สามารถมองทะลุกัน ในส่วนถัดไปค่ะ เป็นในส่วนของโซนเตียงนอนนะคะ ทางโครงการเขาใส่ให้มาเป็นแบบเตียง king size เลยค่ะ เตียงขนาดใหญ่ แล้วก็มีพื้นที่ค่อนข้างเหลือเยอะมากๆเลยนะคะ พื้นที่บริเวณด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของเตียงค่ะ ความรู้สึกเวลาที่เราอยู่ในห้องนอนของห้องนี้อะค่ะ ด้วยโทนสีแล้วก็ดีไซน์การออกแบบของเขา มันทำให้เรารู้สึกว่าดูสบาย ดูง่ายๆ มันมันเหมาะสำหรับวันพักผ่อนแบบสบายๆเลยค่ะ ทางด้านนี้ค่ะ ทางโครงการเขาก็ใส่ให้มาเป็นประตูนะคะ ที่สามารถเปิดแล้วก็เดินออกไปสู่ระเบียงของด้านหน้าของห้องได้จบแล้วค่ะ สิ้นสุดการรีวิวของโครงการ The GARRYA สำหรับห้องตัวอย่าง หนึ่งร้อยสิบห้า ตารางเมตรนะคะ หลายคนดูห้องตัวอย่างนี้แล้วก็อาจจะมีคำถามว่าโครงการนี้เหมาะกับใครนะคะสำหรับโครงการนี้ค่ะ เหมือนอย่างที่ปุ๋ยบอกตอนต้นคลิปเลยค่ะ เป็นโครงการสำหรับคอนโดเพื่อการลงทุนนะคะ ซึ่งพอโครงการเสร็จเขาจะนำไป operate เป็นโรงแรม เป็นแบรนด์ GARRYA อีกหนึ่งแบรนด์ของลากูน่าค่ะ นอกจากลงทุนแล้วนะคะ ก็ยังสามารถเก็บเอาวันที่ทางโครงการเขาให้ไว้สำหรับพักผ่อน หกสิบ วันต่อปีมาพักผ่อนได้ในช่วงเวลาที่คุณอยากจะเข้ามาพักผ่อนห้องของคุณค่ะ และสำหรับท่านใดที่มองว่าไม่ได้อยากลงทุน หกสิบ วันอาจจะน้อยเกินไปสำหรับการเข้าพักอาศัยนะคะ หรือว่าง่ายๆก็คืออยากเก็บห้องไว้อยู่เองนะคะ ทางโครงการเขาก็มีอาคารที่เป็นอาคาร Residential ให้ด้วยค่ะ และสำหรับโซนที่เป็น Residential ค่ะ ทางโครงการเขาก็มีห้องตั้งแต่ หนึ่ง ห้องนอนแล้วก็ สอง ห้องนอนนะคะ ก็จะเป็นอาคารที่ไว้สำหรับพักอาศัยอย่างเดียว แต่ว่าอยู่ใน Common Area เดียวกันนะคะ คือคุณสามารถใช้ส่วนกลางของโรงแรมได้ สามารถเดินลงทะเลได้ เพราะว่าตัวโครงการนี้เป็นคอนโด beachfront ใช่ไหมคะ ซึ่งปุ๋ยมองว่าถ้าใครที่มองหาการลงทุนโครงการนี้ก็เหมาะ สำหรับใครที่มองหาคอนโดติดทะเลโครงการนี้ก็มีเสริมให้ด้วยค่ะ ซึ่งมีให้เลือกทั้งสองแบบเลย ใครที่กำลังมองหาโครงการติดทะเลไว้สำหรับลงทุนหรืออยู่เองนะคะ โครงการนี้เป็นอีกหนึ่งโครงการที่คุณต้องเลือกค่ะ เพราะว่าเป็นโอกาสทองแล้วจริงๆคือแอบกระซิบบอกว่าห้องที่เป็นพักอาศัยห้อง one bedroom ราคาไม่ถึง ยี่สิบ ล้านนะคะ ซึ่งอยู่ในหลัก สิบ ล้านต้นๆ ปุ๋ยมองว่าไม่มีอีกแล้วค่ะในภูเก็ต ถ้าเป็นราคานี้และ location แบบนี้ ใช่ค่ะ ใครได้ชมคลิปวิดีโอนี้แล้วสนใจในตัวข้อมูลโครงการ The GARRYA Phuket นะคะ สามารถโทรติดต่อหาปุ๋ยโดยตรงได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ หรือจะทักหาปุ๋ยทางเพจ Facebook อ่า YouTube ของทางบริษัทเราได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ปุ๋ยและ Enhance Estate ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ไปไหนนะคะ รอติดตามชม episode ต่อไปว่าปุ๋ยจะพาไปดูโครงการไหนของลากูน่าเป็น episode ที่สอง รอติดตามนะคะ จะบอกว่าลากูน่าเขามีเป็นสิบโครงการเลยค่ะให้คุณเลือก วันนี้เรามีข่าวดีมาบอกสำหรับใครที่กำลังสนใจการลงทุนอสังหาริมทรัพย์โดยเฉพาะในจังหวัดภูเก็ต เตรียมพบกับงานภูเก็ต Property Investment สองพันยี่สิบห้า โอกาสดีๆที่คุณจะได้เจอข้อมูลโปรเจกต์อสังหาคุณภาพและผู้เชี่ยวชาญตัวจริง
มาพูดคุยทำความเข้าใจพร้อมอัปเดตโครงการใหม่ๆของ Banyan Group Residence ก่อนใคร
และพบกันนะคะในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่โรงแรมบันยันทรีกรุงเทพตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
บอกเลยว่าถ้าใครอยากลงทุนแบบมั่นใจห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ